วันนี้จะมาทำกุ้งอบเนยแบบง่ายๆกันนะคะ เริ่มแรกก็กุ้งกุลาดำค่ะ จะใช้เป็นกุ้งแบบไหนก็ได้นะคะ แต่บังเอิญแพรวไปตลาดแล้ว เห็นมันตัวใหญ่ดีก็เลยซื้อมาจากนั้นก็เอามีดค่ะ มา หั่นหลังกุ้งให้แบะอย่างนี้ แล้วก็หั่นหัวกุ้งออกมานะคะ แล้วก็เนย แล้วก็เกลือ แล้วก็ผักค่ะ ใส่ได้ตามใจชอบเลยนะคะ แพรวเลือกข้าวโพดอ่อนกับ ตะไคร้ แล้วก็กะหล่ำปีค่ะ เริ่มต้นเราก็ละลายเนยนะคะ แพรวจะเริ่มวางจากผักที่สุกยากก่อนนะคะ ก็คือข้าวโพดอ่อนค่ะ แล้วก็วางหัวกุ้งก่อนเพื่อที่ว่ามันของมันเนี่ยจะได้ละลายกับเนยค่ะ อ๋อ เมื่อกี้ลืมวางผักกาดค่ะ พอหลายๆอย่างในหม้อเริ่มจะสุกแล้วเราก็ใส่เนยลงไปเพิ่มอีกนิดหน่อยค่ะ แล้วเราก็ใส่กุ้งของเราลงไปเลย ตอนนี้เราก็ใส่กุ้งลงไปแล้วนะคะ เมื่อกี้ลืมถ่ายให้ดูตอนตักขึ้นมานะคะ แต่ว่ามาดูกันตอนเสร็จแล้วเลยดีกว่าค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ กุ้งอบเนยของแพรวนะคะ จะทานคู่กับซอสมะเขือเทศ หรือว่ามายองเนส หรือจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดก็อร่อยไปอีกแบบนะคะ ว้าว น่าทานไหมคะ ว้าว